นัดที่สามเป็นการแข่งขันระหว่างสตรีชุดเหลืองจากองค์กรชั้นต้นและวิศวกรวิญญาณคนสุดท้ายที่เหลืออยู่จากองค์กรชั้นสูงทั้งสองฝ่ายไม่ได้ตั้งใจจะละทิ้งโอกาสนี้และพวกเขาก็ต่อสู้กันอย่างเข้มข้นในที่สุดหญิงชุดเหลืองก็ได้รับชัยชนะเธอเอาชนะคู่ต่อสู้ของเธอด้วยดาบยาวเครื่องมือวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิดและก้าวไปสู่รอบต่อไปคู่ต่อไปเป็นคู่ระหว่างหานเฉินกับผู้หญิงชุดแดงจากองค์กรชั้นต้นหานเฉินผู้ซึ่งดูสงบเสงี่ยมอยู่เสมอในที่สุดก็แสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของเขาในเกมนี้เครื่องมือวิญญาณรูปกรงเล็บของเขามีประโยชน์สำหรับการโจมตีทั้งระยะใกล้และระยะไกลในเวลาเดียวกันเขาตั้งใจแน่วแน่มากพอที่จะไม่ถูกล่อลวงโดยคู่ต่อสู้ของเขาในที่สุดเขาก็ตัดแขนของคู่ต่อสู้ข้างหนึ่งและบังคับให้เธอยอมแพ้ผู้เข้ารอบรองชนะเลิศได้แก่เหอไช่โถฮั่ววีเฮ่าหานเฉินและหญิงสาวชุดเหลืองจึงถูกเรียกว่าเยี่ยกู่ยี่แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่าและเหอไช่โถมีปัญหาหลังจากการจับฉลากสำหรับรอบรองชนะเลิศพวกเขาพบกันพวกเขาจะเผชิญหน้ากันในรอบรองชนะเลิศก็ดีเหมือนกันนะเจ้าจะได้มีเวลาพักผ่อนให้เพียงพอข้าจะยอมแพ้ในรอบนี้เหอไช่โถประกาศสละสิทธิ์และฮั่ววีเฮ่าก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จหนานกงหวานรู้สึกยินดีกับการตัดสินใจของเหอไช่โถที่จะยอมแพ้สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าถังสื่อนั้นด้อยกว่าถังอู่นอกจากนี้ถังอู่ยังสามารถรักษาความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาไว้ได้ในขั้นสุดท้ายแน่นอนว่ามันคงจะดีถ้าถังอู่และหานเฉินเป็นผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศองค์กรชั้นกลางจะเป็นแชมป์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองเยี่ยกู่ยี่จากองค์กรชั้นต้นกับหานเฉินจากองค์กรชั้นกลางผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนขึ้นไปบนเวทีเยี่ยกู่ยี่เป็นคนที่สวยที่สุดในบรรดาตัวแทนทั้งสามคนจากองค์กรชั้นต้นแต่ถ้าว่าเธอดูเย็นชาในจุดนี้ในขณะที่หลานรัวรัวแพ้ฮั่ววี่เฮ่าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆอย่างไรก็ตามหญิงชุดแดงได้รับบาดเจ็บสาหัสจากหานเฉินแม้ว่าแขนที่ถูกตัดออกของเธอจะถูกใส่กลับเข้าไปใหม่แต่ก็อาจไม่คล่องตัวเหมือนเมื่อก่อนเยี่ยกู่ยี่จ้องมองหานเฉินอย่างเย็นชาและพูดอย่างเข้มงวดว่าถ้าเจ้าเป็นสุภาพบุรุษเจ้าจะต้องต่อสู้จนถึงที่สุดอย่ายอมแพ้หานเฉินหัวเราะอย่างเย็นชาพูดว่าเจ้าจะมีโอกาสบอกได้ว่าข้าเป็นสุภาพบุรุษหรือไม่เมื่อเราต่อสู้กันเริ่มการต่อสู้ได้เยี่ยวี่หลินไม่สามารถใส่ใจกับการพูดไร้สาระของพวกเขาได้เขาประกาศเริ่มการต่อสู้ทันทีเยี่ยกู่ยี่ชี้นิ้วเท้าของเธอไปที่พื้นและพุ่งเข้าหาหานเฉินราวกับก้อนเมฆสีเหลืองหานเฉินวางเครื่องมือวิญญาณรูปกรงเล็บไว้ที่แขนขวาขณะที่เขายกมันขึ้นเล็กน้อยกรงเล็บแหลมคมสามอันที่อยู่ด้านหน้าก็ยิงใบมีดยาวสามฟุตออกมาก่อนหน้านี้ใบมีดแสงเหล่านี้เคยใช้ตัดแขนของหญิงสาวในชุดสีแดงขณะที่หานเฉินยกกรงเล็บของเขาเขาก็ยิงใบมีดแสงของเขาไปทางเยี่ยกู่ยี่ราวกับสายฟ้าไม่เพียงแต่ใบมีดแสงของเขาสามารถใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดเท่านั้นแต่ยังมีประสิทธิภาพมากสำหรับการโจมตีระยะไกลอีกด้วยหลังจากการล็อกศัตรูแล้วใบมีดแสงเหล่านี้ก็หมุนวนออกและสกัดกั้นเยี่ยกู่ยี่จากทิศทางที่ต่างกันขณะที่พวกมันทำส่วนโค้งไปในอากาศพวกมันไม่ง่ายที่จะหลบเลี่ยงยิ่งกว่านั้นพวกมันคมมากและระเบิดได้มากการต่อต้านพวกมันโดยไม่มีเกราะป้องกันวิญญาณใดๆก็ตามจะทำให้เป้าหมายหมดลงอย่างมากหานเฉินเรียกพวกมันว่ากรงเล็บละวิญญาณหลังจากปล่อยมีดคมสามเล่มของเขาหานเฉินได้ปลดปล่อยใบมีดแสงอีกสามใบ จากกรงเล็บของเขา มันกำลังมุ่งหน้าไปทางเยี่ยกูยี่อย่างรวดเร็ว เยี่ยกูยี่ไม่กลัว ในขณะที่เธอเผชิญหน้ากับใบมีดแสงที่หมุนวนเหล่านี้ ก่อนหน้านี้ เธอได้เห็นรูปแบบการต่อสู้ของหานเฉินแล้ว หญิงชุดแดงต้องทนทุกข์ทรมานเมื่อดาบที่ฟัน แต่เยี่ยกูยี่จะไม่ทำผิดพลาดแบบเดียวกัน เธอหมุนข้อมือและดาบยาวก็ปรากฏขึ้น ในกำมือของเธอ ดาบเล่มนี้ยาวประมาณสามฟุตสามนิ้ว ดาบของเธอหนาหนึ่งนิ้ว และเปล่งแสงสีทองเจิดจ้า มีดาวเจ็ดดวงบนดาบ และมีสามแกนกลางการจัดรูปแบบ แม้ว่าจะมีเพียงสามแกนกลางการจัดรูปแบบ แต่พวกมันยังเล็กมาก กลางการจัดรูปแบบขนาดเล็กเช่นนี้ สามารถทำได้โดยใช้เทคนิคขั้นสูงเท่านั้น เธอชี้ดาบไปข้างหน้าและโบกดาบเบาๆขึ้นไปในอากาศ ภาพฉายดาบที่ผ้ามัวถูกสร้างขึ้น เมื่อได้ยินเสียงกระทบกันสามครั้ง เธอตีมีดคมทั้งสามเล่มของหานเฉินที่หมุนวนเข้าหาเธออย่างแม่นยำ ใบมีดทั้งสามนี้หยุดอยู่กลางอากาศ แต่ถ้าว่าเยี่ยกูยี่ดูเหมือนจะกลายเป็นภาพลวงตา ในขณะที่ใบมีดทั้งสามกำลังจะระเบิด เธอเป็นเหมือนหมอกสีเหลืองและลอยไปข้างหน้าทันที ความเร็วที่เธอสามารถทำได้นั้น เกือบจะใกล้เคียงกับมาตรฐานของทักษะการเคลื่อนย้ายในพริบตา มีเสียงระเบิดสามครั้งดังขึ้นพร้อมกัน เยี่ยกูยี่ได้หลีกเลี่ยงอันตรายแล้ว ขณะที่หานเฉินกำลังก้าวเข้ามาหาเธอ เขาไม่สามารถเข้าใกล้เธอได้ หลังจากที่ได้เห็นการฟันดาบและความเร็วอันโดดเด่นของคู่ต่อสู้ หานเฉินก็ตกตะลึงเล็กน้อย แต่ถ้าว่าความสามารถของเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกันดวงตาของเขาเป็นประกายและเขายังคงก้าวต่อไป เพื่อเข้าหาเยี่ยกูยี่อย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าเขามาจากสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ร่างกายของเยี่ยกูยี่ฉายแสงฉายภาพลวงตา หานเฉินไม่ได้ปล่อยใบมีดคมแสงของเขา ทั้งสองได้พบกันอย่างรวดเร็วที่กลางเวที เยี่ยกูยี่เห็นได้ชัดว่าเกลียดหานเฉิน ขณะที่เธอสะบัดข้อมือ ดาบของเธอก็ก่อตัวเป็นเส้นแสงนับไม่ถ้วน เส้นแสงดาวเหล่านี้ส่องแสงเจิดจ้า เล็งไปที่ดวงตาของหานเฉิน หานเฉินไม่ได้ตื่นตระหนก เขายืดกรงเล็บของเขาให้ตรงและเริ่มขยับพวกมัน ชั้นของแสงสีเขียวสลัวส่องออกมาจากกรงเล็บของเขา ก่อตัวเป็นเกาะที่ปิดกั้นแสงดาบ กรงเล็บของเขาเชี่ยวชาญทั้งโจมตีและการป้องกัน พวกมันไม่เพียงแต่ระเบิดพลังได้มากเท่านั้น แต่พวกมันยังมีพลังป้องกันที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย มันแข็งแกร่งพอๆกับเกราะป้องกันระดับหก ขณะที่เขาปิดกั้นแสงดาบ วงแหวนวิญญาณสีม่วงดวงที่สามของหานเฉินก็สว่างขึ้น แสงสีม่วงที่เปล่งออกมาจากวงแหวนวิญญาณที่สามของหานเฉินดูเหมือนจะอ่อนโยนมาก แต่ถ้าว่ารัศมีที่ชั่วร้ายก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากมัน ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด และเขาก็กระซิบด้วยเสียงต่ำ เมื่อร่างกายของเขาอยู่ตรงกลาง แสงสีม่วงสีดำปกคลุมบริเวณโดยรอบของเขา ให้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ เมตร นี่คือทักษะฐานแห่งความมืด วิญญาณยุทธการต่อสู้ของหานเฉิน ไม่ถือว่าแข็งแกร่งมากในหมู่วิญญาณจารชั่วร้าย มันถูกเรียกว่าผู้รับใช้ความชั่วร้าย ซึ่งเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ ที่มีรูปร่างแปลกตาของมนุษย์ ตามคำกล่าวของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณยุทธการต่อสู้นี้มาจากจิตวิญญาณอาฆาต หลังจากที่มนุษย์เสียชีวิต เมื่อวิญญาณอาฆาตถูกปนเปื้อน ด้วยพลังป่าที่ชั่วร้ายของสวรรค์และโลก มันจะกลายเป็นตัวตนที่พิเศษมาก มันกลายเป็นผู้รับใช้ความชั่วร้าย ที่สามารถทำร้ายสิ่งมีชีวิต ผ่านการสะท้อนกับพลังปานที่ชั่วร้ายของสวรรค์และโลก เมื่อผู้รับใช้ความชั่วร้ายเข้าไปในท้องของหญิง ตั้งคอรับพระวิญญาณยุทธการต่อสู้นี้ จะประทับบนร่างกายของทารกในครรภ์ อย่างไรก็ตาม หญิงมีครรภ์จะตายระหว่างการคลอดบุตร และเลือดของเธอจะหล่อเลี้ยงผู้รับใช้ความชั่วร้าย จึงค่อยๆก่อตัวขึ้นในร่างกายของทารกในครรภ์ แต่ถ้าว่า ผู้รับใช้ความชั่วร้ายไม่ได้รับการพิจารณาว่าแข็งแกร่งมากในหมู่วิญญาณจารชั่วร้าย พวกเขาถูกมองว่าเป็นหนึ่งในวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่อ่อนแอที่สุด มันด้อยกว่ามังกรกระดูกสัตว์ประหลาดที่น่ารังเกียจหรือราชาโครงกระดูกอย่างมาก นี่เป็นเหตุผลที่หานเฉินเลือกที่จะเป็นวิศวกรวิญญาณในสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ผู้ควบคุมวิญญาณที่ชั่วร้าย เขาจะไม่เก่งในฐานะวิญญาณจารชั่วร้าย แม้ว่าผู้ใช้ความชั่วร้ายจะไม่แข็งแกร่งนัก แต่ก็ยังถือว่าเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ชั่วร้าย ส่วนใหญ่เป็นประเภทเสริม และปลดปล่อยทักษะวิญญาณทุกประเภทที่เต็มไปด้วยรัศมีชั่วร้ายเพื่อทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแอลง ซึ่งเสริมความแข็งแกร่งทางอ้อม ในขณะนี้หานเฉินได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณประเภทเสริม ของผู้รับใช้ความชั่วร้ายของเขาที่เรียกว่าฐานแห่งความมืด ภายในขอบเขตหนึ่งมันจะส่งผลกระทบอย่างมาก ต่อการมองเห็นของคู่ต่อสู้ และรัศมีที่ชั่วร้ายจากทักษะวิญญาณนี้ จะบุกรุกร่างกายของคู่ต่อสู้ของเขา ผลของฐานแห่งความมืดนั้น ยิ่งใหญ่กว่าในเวลากลางคืน แท้จริงแล้วเย่กูยี่รู้สึกว่าทุกอย่างมืดลงรอบตัวเธอ เธอดูตื่นตระหนกเล็กน้อย เมื่อไม่เห็นหานเฉินอย่างชัดเจน เธอถอยออกไปสองสามก้าวโดยไม่รู้ตัว และแกว่งดาบของเธอต่อหน้าร่างกายของเธอ แม้ว่าเธอจะป้องกันการโจมตีของหานเฉิน แต่เธอก็เสียเปรียบในตอนนี้ หานเฉินเผยรอยยิ้มที่เย็นชาบนใบหน้าของเขา วงแหวนวิญญาณที่ห้าของเขาก็สว่างขึ้นเช่นกัน เขาเป็นคนที่สงบเสงี่ยมมากเมื่อเขาได้เปรียบแล้ว เขาจะไม่มีวันยอมให้คู่ต่อสู้พลิกสถานการณ์ใส่เขาได้ วงแหวนวิญญาณสีดำอายุกว่าหมื่นปีของเขาทำให้สภาพแวดล้อมโดยรอบดูน่าขนลุกยิ่งขึ้น ชั้นของหมอกสีม่วงดำเริ่มลอยขึ้นจากพื้นดิน หมอกหนาทึบเริ่มปกคลุมเย่กูยี่ การเคลื่อนไหวของเย่กูยี่ช้าลง และคลื่นรัศมีที่น่ากลัวเข้าสู่ร่างกายของเธออย่างต่อเนื่อง ภาพฉายแสงสีเหลืองปรากฏขึ้นข้างหลังเธอ แต่ภาพสายนี้ถูกหมอกสีม่วงดำฉีกออกเป็นชิ้นๆ นี่คือทักษะการสกัดวิญญาณ ในขณะที่มันเป็นทักษะวิญญาณประเภทเสริม มันยังคงเป็นทักษะวิญญาณหนึ่งหมื่นปี มันสามารถมีอิทธิพลอย่างมากต่อจิตวิญญาณของผู้ต่อสู้ หากการฝึกฝนของฝ่ายตรงกันข้ามต่ำเกินไป จิตวิญญาณของเขาจะถูกแยกออกและบดขยี้ และกลายเป็นอาหารสำหรับผู้รับใช้ที่ชั่วร้ายของหานเฉิน หานเฉินมักจะโจมตีคนธรรมดา ผู้ที่โดนโจมตีจะทนทุกข์จากการสกัดวิญญาณของเขา คนคนนั้นมักจะกลายเป็นร่างไร้วิญญาณ หลังจากที่พวกเขาสูญเสียจิตวิญญาณ แสงจากกรงเล็บของเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ในตอนนี้ใบมีดยาวหนึ่งเมตร พุ่งเข้าหาเย่กูยี่ เจ้าต้องการชีวิตของข้า เจ้าจะต้องตายภายใต้กรงเล็บและวิญญาณของข้าก่อน หากปราศจากเนื้อของเจ้า ข้าจะฉีกวิญญาณของเจ้าออกจากกัน จิตวิญญาณของจักรพรรดิวินต้องอร่อยแน่ การฝึกฝนของข้าจะเพิ่มขึ้นอีกสองสามระดับอีกครั้ง ใบหน้าของหานเฉินมีลักษณะที่ดุร้าย และมีความสุขปะปนกัน เพื่อให้แน่ใจว่าการโจมตีของเขาเป็นอันตรายถึงชีวิต เขาได้เพิ่มชั้นสีม่วงดำหนาให้กับกรงเล็บของเขา นี่เป็นทักษะวิญญาณที่สองของเขา การสัมผัสแห่งความมืด มันเป็นพิษร้ายแรงที่เต็มไปด้วยธาตุของความมืด เย่กูยี่กำลังจะถูกฆ่า ดูเหมือนว่าจะเป็นลิขิตของสวรรค์ องค์กรชั้นกลางจะชนะการแข่งขันครั้งนี้ และด้วยการขยายเวลาการแข่งขันทั้งหมด